จะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นายถืออะไรนะยายา
เฮ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นจังเลยวันนี้น้ำเย็นอุ้ยเครื่องปรับน้ำอุ่นเป็นอะไรเนี่ยอุ้ยไม่อาบแล้วอุ้ยใครจะอาบก็อาบไม่อาบแล้วโอ้ยน้ำเย็นจังเลยวันนี้
อืม
อืมเอ้ยแป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อก่อนโอ้ยเดินแก้ผ้าแป๊บนึงพี่กุลอย่าเพิ่งขึ้นมานะเออเปลี่ยนเสื้อเอาเสื้ออะไรดีเออเสื้อนี้แล้วกันฮึบฮึบอ่านี่โอ้โหชุดหล่อมากวันนี้ไป
อืม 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 อุ้ย
ลงไปทานอะไรด้านล่างดีกว่าอืมอ้าวสวัสดีพี่กุลเออยกโต๊ะทำไม
อะไรอ๋อมือลั่น
อ๋ออืมกินอะไรดีฮะ
หมาใครน่ะ น่ะ
อ๋อหมาผมเองชื่อทาโร่
ซื้อหมามาใหม่เหรอซื้อหมามาใหม่เหรอ
ใช่นี่เจ้าทาโร่เดี๋ยวฉันจะพานายเดินออกไปเล่นนะพี่กุลอ้าวพี่กุลหาย
ฮะ อยู่นี่
อ๋ออ่าแป๊บนึงกินข้าวกินข้าวพี่นี่สเต็กฮึบอ่า
ไหนผมพี่กินซีเรียลไปแล้ว
กินซีเรียลไปแล้วนั้นเดี๋ยวผมกินไอ้นี่เองโอ้ยำอืมอร่อยเอา
นี่ซีเรียลอันนี้ซีเรียลตอนไหนเนี่ยนี่ซีเรียลตอนเอ้ยไม่ใช่ซีเรียลอันนี้สเต็กตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยหมาไม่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 ไอ้ทาโร่กลับออกไปกลับออกไปกลับออกไปเออมากลับไปด้วย
กระจกแตกเลย <laughs> กระจกแตกเลยหมา
ไอ้ทาโร่
หมาอะไรเนี่ย
เร็วซ่อมกระจกให้ด้วย
หมาบ้าอะไรเนี่ย
เอออย่างนั้นแหละทาโร่
หมาบ้านไหนเนี่ย
ผมจะบอกว่าซีเรียลมันก็นานแล้วนะพี่เป็นสุดเปรี้ยวๆมั้งเหรอ
โอ้ไม่นะ
ไม่นมนมของเมื่อเช้าแต่ซีเรียลของเมื่อวานซืน
แล้วสเต็กอะ
สเต็กมันของแช่เย็นอ่ะ
แล้วใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ก็เพิ่งซื้อของเข้าบ้านเมื่ออ่าเดือนที่แล้วเอง
โอเคตามนั้นเราน่าเราน่าเราน่าต้องไปโรงพยาบาลเหมือนกันแหละ
เออพี่เนี่ยผมจองห้องน้ำชั้นล่างนะพี่จองเอาห้องน้ำชั้นบนเลยเดี๋ยวเราแบ่งกันขี้เอา
ว่าเดี๋ยวพี่ไปเข้าเข้าห้องน้ำบ้านอื่นดีกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมไม่เข้าบ้านตัวเองอ่ะ
เพราะเราไม่ต้องทำความสะอาด
อืมเอาหน่ะเดี๋ยวผมค่อยจ้างคนมาทำความสะอาดไปพี่กุลเราพาทาโร่ไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไหน
นี่ทาโร่ไปเดินเล่นกัน
โอ้ทำรั้วด้วยเหรอ
นี่ทาโร่ทาโร่มาทาโร่นี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ทาโร่หยุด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 โอเคไปเดินเล่นกัน
โอ้ย มันกัดมันกัดกูมันกัด มีเชือกไหมจูงไป
นี่ทาโร่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่มานี่
วิ่งเร็ว
เดินเดินตามมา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 
วิ่งเร็วแฮมทาโร่ วิ่งนะวิ่งนะแฮม้ทาโร่
โอ ย โอ้โห
ไอหมา
เฮ้ยบ้านสวยเฮ้ยเฮ้ยทาโร่เจอเพื่อนนี่ได้มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หยุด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 ทาโร่หยุด
หยุดหยุด stop stop please stop stop
ทาโร่หยุด หยุด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาโร่หยุดก่อนหยุด
stop
stop
stop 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 stop
stop หยุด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 อ่ะอ่ะ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวทาโร่
ชิโร่
เฮ้ย
จะ
ชิโร่อยู่ไหน
เดี๋ยว
โอ้โอ้
ทาโร่แกทำอะไรนะแกแกไปกัดหมาเขาตายได้ไงอ่ะเอ้ยแล้วหมาใครเนี่ยจะไปรู้ไหมเนี่ยเออ
ชิโร่
เออ
ชิโร่อยู่ไหนเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแกเออ
ชิโร่เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
เออไม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ชิโร่ครับอ่าอันนี้หมาผมครับชื่อทาโร่เออเออคือคือผมเออคือผมขอโทษด้วยครับคือหมาของผมกัดไปกัดหมาของคุณตาย
แกแกแกฆ่ามาฉันเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือผมไม่ได้ฆ่าหมาผมฆ่า
แก
โอ้ยโอ้ยโอ้
แกแกฆ่า
โอ้
ยโอ้ย
หมาฉันทำไมอ่ะแก
ยโอ้โอ้
โอ้ยพี่พี่กุล
แกแกฆ่าหมาฉันเหรอ
พี่กุลโอ้ย
โอ้
ฮะ
ไป
พี่พี่กุลพี่กุลกลับบ้านพี่พี่เฮ้ยผม
แกฆ่าหมาฉัน
เฮ้ยโอ้
ผมขอโทษ
ทำไม
ไปไปไป
ผมขอโทษผมขอโทษ
ฮะ
ไป
เฮ้ยเร็วเฮ้ยคุณผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเฮ้ย
ไปไป
ไม่ต้อง
เฮ้ยอย่า
ไป
มาอ้าง
อย่า
ไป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 โอ้ยไปโอ้ยโอ้ยเปิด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 
เลย
เร็วเร็วครับ
เปิดเปิดโอ้ย
โอ้ยบ้านบ้านบ้านเฮ้ยไอ้กับซ่อมซ่อมซ่อมเอาประตูพังประตูพังเออเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
อย่าให้แกออกมานะฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันจะไปประกาศทั้งหมู่บ้านเลยว่าแกฆ่าหมาฉัน
พี่ ฮะไม่คือผมไม่ได้ฆ่าเออแย่แล้วพี่กุล
ไม่ต้องมาหาข้ออ้าง
คุณฟังเหตุผลพวกเรากันดีคุณฟังเหตุผลดิสิ
พี่กุล เออเขาไม่ฟังเหตุผลเราเลยอ่ะ
เขาไปแล้วเหรอเขาไปแล้วเหรอ
ไอ้ทาโร่แกทำแบบนั้นทำไมแกไปกัดหมาคนอื่นตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะมาฆ่าฉันเลยโอ๊ยอืม
มันกัดทุกคนจริงตัวนี้
มันกัดทุกคนจริงๆด้วย
ยกเว้นเจ้าของ
ฉันจะทำโทษแกทาโร่ตามมานี่ฉันจะทำโทษแกเช็คก่อนทีวีแมนไม่อยู่ใช่ไหมเออ
ไม่น่าอยู่น่าจะกลับบ้านแล้วมั้ง
แถวเข้าไปวันนี้แกอดข้าวเย็นสองวัน
เฮ้ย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 มันเอาอีกแล้ว
ไม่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 พังเข้าไปด้วยไม่พังเข้าไปด้วยกลับออกไปกลับออกไป
ซ้อมด้วยซ้อมด้วย
ซ่อมเองเอออยู่ในนั้นไปนะ
อืม
พี่คุณแย่แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาฆ่าเราแล้ว
บอกว่า เขาจะฆ่าเราเลยเหรอ
เดี๋ยวนะพวก ที วี Man มันก็มีพวกเยอะนี่พวก Cameraman Speakerman อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นพี่ไม่เกี่ยวพี่จะย้ายเมืองหนีบ๊ายบาย
เออผมก็จะย้ายไปหนีเหมือนกันเอาเป็นว่าปั๊บปั๊บปั๊บไอ้เหี้ยเสียงกดติดตาม <laughs> มันมีเสียงได้ไงอ่ะมันอยู่คนละซีกันเลยนะมาสามสองหนึ่งเออล็อกประตูก่อนล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
<laughs> ไหนกุญแจเนี่ยมามาล็อกเร็ว
ไปพี่ผมล็อกแล้วผมล็อกแล้วนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บของก่อน
ไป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 
พี่คุณไปเก็บของไปผมจะไม่อยู่เมืองนี้แล้วผมไม่อยู่เมืองนี้แล้วเราไปอยู่ข้างทางก่อนไหมเพื่อความปลอดภัย
ได้ได้ได้เก็บ
โอเคเก็บของกัน
แล้วเสื้อใครเยอะแยะเนี่ยเสื้อเองจริงแล้วเดวไปไหนอ่ะ
เสื้อพี่เดวโอเค ไม่รู้ไปไหนอ่ะนั้นเดี๋ยวผมหาก่อนแล้วกันเก็บของ
นี่นะบ้านเนี้ยแหละบ้านเนี้ยแหละ
ผมเก็บของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
บ้านเนี้ยแหละ
เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
อันนี้เหรอ
มาบ้านไหนอ่ะ
อือฮึใช่บ้านเนี้ย
เฮ้ย มันพาเพื่อนมามันพาเพื่อนมา
อะไรอ่ะ เฮ้ย มันพาเพื่อนมาเหรอเฮ้ย
เปิดประตู
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดประตู
มันปาหินมันปาหินปาหิน
มันปาก้อนหินมา
เจ้าของบ้านอยู่ไหมเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงพี่คุณแป๊บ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 พี่คุณพี่คุณมานี่หน่อยมานี่มานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชึบไหนลงไปดูหน่อยพี่คุณลงมาพี่คุณลงมาลงมาลงมา
โอ้โหพังงี้เลยเหรอ ไปไปอืม
เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูนะเว้ย
โอ้
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะพี่คุณมาดู
เปิดประตู
เฮ้ย
ตรงนี้พี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
รอกันรอกันรอกันค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องอยู่รู้ตัว
เอ็ง เอ็งเล่าให้ว่ามันมันฆ่ามันมันฆ่าหมาเองใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพี่คุณมันเรา
อ่าใช่ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยแหละ
เอางั้นก็ฆ่า
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เปิดประตูดิเออ
หมามันไปเลยดิ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ว่ะ
มันจะมันจะทำหมาเรามันจะ
เข้ามาก่อน
เอาดิ
ทำหมาเราเฮ้ย
เอาเร็วเร็วเลย
เอามันดิเอามันดิเอาหมามันดิ
มันเข้ามาในกรงหมาเฮ้ยไม่นะหมาอ่ะเอ้า
โอเค
เออ
พี่กุล
เอาละ
เป็นไงบ้างเป็นไง
เฮ้ย
วันนี้น่าจะพอใจแล้ว
แย่แล้วมันฆ่าหมาเราเฮ้ย
อ่ะ
มันดูเหมือนว่ามันจะไม่อยู่บ้านนั่นเนี่ย
มัน
พังบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
ปาหินใส่เพิ่มมัน
บ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงมันปาหินใส่บ้านเราไม่หยุดเลยอ่ะเออเราทำไงดีทำไงดี
เราจะเข้ายังไงล่ะ
เออพี่กุลทำไงดีอ่ะไอพวกนี้มัน
ฮะ
เฮ้ย
เล่นบ้านเรายับเลยเฮ้ย
มันไม่อยู่ว่ะ
สภาพบ้านเป็นไงบ้างตอนนี้ไม่เห็น
เราเผาบ้านมันเลยดีป่ะ
ฮะเผาบ้าน
เผาเลยก็ได้นะ
เออ
ฮะ
เออเผาเลยเอาเลยเอาเลยจุดเลยจุดเลย
แป๊บอะไร เฮ้ยเฮ้ยพี่กุลมันเผาบ้านเรา
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เผาเลยเผามันทั้งบ้านเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงขับเข้าไปดูในบ้านขับเข้าไปดูในบ้าน
เข้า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 อีกทางเข้าอีกทาง
เอาให้มันทั้งอ่ะหายทั้งหลัง
เข้าเข้าทางเข้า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 ทางไหนเข้าทางไหนเข้าทางทางนี้ไม่ได้อีกโอ้ยโอ้ยมันมันมันเจอเรามันเจอเรามันเจอเรามันเจอเดี๋ยวมันเผาบ้านเรามันเล่นเล่นเผาบ้านเราเราเข้าเข้าทางนี้เลยไม่ได้อีกโอ้ยเออเข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางรถพี่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้
ทางนี้ โอ้ ไปไปวิ่ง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  โอ้
เผาทั้งหลังเนี่ยแหละ
มันเผาบ้านโอ้โห
ข้างข้างข้างในยังไม่ข้างในยังไม่รับข้างในยังไม่รับ
โอเคข้างในมาละโอ้ยมันเผาเต็มบ้านเราเลยอ่ะ
โอ้เต็มหน้าเลยโอ้โห
ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง
โอ้โห มันเผาเละเลยอ่ะกลับไปได้ยังเนี่ยเฮ้ย
ไม่
เออ
เกินไปแล้วนะ
อืมประมาณเนี้ยแหละพอละสะใจละไป
โอเคไปกลับบ้าน
คนเรากลับกัน
กลับกลับบ้านแล้วพี่กุลไปดับไฟก่อนดับไฟก่อนดับไฟก่อนพี่กุลลงไปดับไฟก่ก่อนพี่เร็วไปดับไฟก่อนไปดับไฟ
คอมคอม ถังนะหาถังดับเพลิงอยู่เนี่ยถังดับเพลิงอยู่ไหน
ถังดับเพลิง
ไม่มีถังดับเพลิงมือเปล่าเลยป่ะ
เออ ไปเราเป่าไฟก็ได้ฟึบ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 ชึบชึบโอ้ยพวกมันทำเกินไปแล้วเนี่ยโอ้โหดู
โอ้โอ้บ้านพังบ้านพังบ้านพังเลย
โอ้โหพี่มันเผาเยอะมากเลยอะ
บ้านพังเลย
ไม่นะมันเผากันจนบ้านพังเลยอะแย่แล้วหีไอทีวีแมนไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อยทำไมมันถึงเกลียดเรากันขนาดนี้เนี่ย
โอ้ รักหมามากแหละ
เขาคงจะรักหมาของเขามากอะเขาเหมือนจอห์นวิกเลยอะพี่
กำลังจะพูดเลยว่าเขาดูจอห์นวิกมาเยอะเปล่า
เออโอ้โหไม่นะทาโร่
เดี๋ยวมันลาม มันลามไปอยู่ข้างนอกเลยเหรอเนี่ย
โอ้มันลามไปถึงตรงนั้นเลยอะแล้วดับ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 รีบดับก่อนอุ้ย
ไป ดับ ดับข้างนอกกัน
บ้านอุ้ยอุ้ยบ้านกรอบเลยพี่บ้านกรอบเลย
โอ้แล้วข้างบนจะไปดับไงน่ะสูงเกิน
ปึ๊บกระโดดกระโดดอ่ะได้แหละเอ้าบ้านบ้านเป็นรูพี่
เดี๋ยวค่อยซ่อมแล้วกัน
เออไม่นะทาโร่มันฆ่าทาโร่เราอะไม่นะ
เราแล้วเรายอมเหรอ
เออเรายอมดิพี่มันพวกเยอะกว่าเราอะมันเป็นพวกตัวประหลาดเลยนะ
เงินเราคุณยอมแหละเราไม่มีอะไรเลย
แล้วเราทำยังไงดีอะ ไม่นะทาโร่
โอ้โอ้
เออทาโร่ตายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ใจเย็น
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ไปคุยกันได้เอ๊ะใครเนี่ย
เออ
ทำไมเขามาเผาบ้านพวกคุณนะที่เห็นใครเผาบ้าน
เออพวก ที วี Man Speaker Man แล้วก็ Cameraman อะครับมันมาเผาบ้านผมอะแล้วมันก็ฆ่าทาโร่ผมไปด้วย
ใช่ครับใช่
เออ
อ๋อทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันหงายนะ
เออ เออ เขาเขาเข้าใจผิดว่าผมอะไปฆ่าหมาเขาครับแต่ที่จริงหมามันกัดกันเอง
อ๋อหมาที่เห็นตรงนั้นนะก็เห็นมันกัดกันไม่ใช่เหรอไม่เห็นมีใครฆ่ามัน
ใช่ใช่คุณมีคลิปไหมคุณมีคลิปไหม
ใช่
มีอยู่นะเห็นอ่าถ่ายเล่นไว้อยู่
เฮ้ยอ๋ออ่าไหน
เมื่อกี้โทรศัพท์คุณรุ่นอะไรอ่ะอยากอยากเห็น
โนเกีย
นี่ดูดูดูรุ่นดูรุ่นนี้คุณต้องซื้อคุณต้องซื้อใหม่แล้ว
โอ้
ปกติลงทุนเยอะหน่อยลงทุนจะหมดตัว
เอ่อเอ่อโอเคนั้นผมว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นหลักฐานได้อยู่นะครับนั้นเราไปบ้านเขากันไหม
เอาไปเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวไปช่วยเรา
เออไปไปไปเออคุณช่วยเล่าด้วยนะอุ้ยไม่นะทาโร่แล้วถ้าเราไปปุ๊บเขาจะบีบคอเราเหรอพี่กุล
ไปไป เราเรามีเรามีแบ็กอยู่เรามีแบ็กอยู่
อ๋อไม่ต้องกลัว ที่พร้อมต่อต้าน
เออเราโอ้ยโอ้โห
ที่มีรู้ต่อต้านอยู่
โอ้โห
โอ้โอ้โหเอเค
อาวุธสงคราม
อุ้ยคุณพวก
เฮ้ย
คุณมันโจรใต้เปล่าเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้ซื้อมา
คุณเป็นคอนคนคุณเป็นคนคอนใช่ไหม
เฮ้ยอย่าสิเดี๋ยวไปเอา
เออเออ
เฮ้ย
นี่
ทุกคนพวกมันมาถึงหน้าบ้านเลยว่ะ
ทีวีแมน
เอางั้นก็เอาดิ
เฮ้ย แป๊บนึงผมมาเพื่อเจรจาผมมาเพื่อเจรจา
มาดิ
ผมมาเพื่อหยุดสงคราม
เปิดประตูมา
เจรจาอะไร
ครั้งนี้ผมมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้
เจรจาอะไร
หืม
ออกมาครับออกมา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 ก่อนแป๊บนึงผมมาเพื่อเจรจา
เจรจาอะไรเจรจาอะไรหึ
ออกมาสิ
ออกมาออกมา
ฆ่าหมาอะไรจะ
คือ
หาข้ออ้างอีก
ไม่ไม่ไม่อ่ะคือพวกคุณฟังอย่างนี้นะคือผมไม่ได้ฆ่าหมาคุณหมามันกัดกันเองคุณคุณคนนี้มีคลิปเนี่ย
อันนี้ฮะผมมีคลิปเห็นหมามันกัดกันอยู่
ไหน
อ่ะนี่นี่นี่คุณพวกคุณดูเลยเห็นไหมคุณแล้วคุณ
เอ้า
เห็นไหม
เล่นเผาบ้านผมฆ่าทาโร่อ่ะเผาบ้านอ่าพังบ้าน
เร็วชั่ว
เออ
คุณรู้ไหมเนี่ยผมไม่แจ้งความคุณก็ดีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษด้วยผมขอโทษด้วยเออ
เออ
งั้นเพื่อเป็นการเอ่อถือเป็นคำขอโทษผมเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าว
โอ้โหเล่นเผาบ้านเราฆ่าหมาเราถ่ายทอดโดยการเลี้ยงข้าวคุณกินไหม
โอ้ย
โอ้ได้เลยกำลังหิวเลย
เฮ้ยเนื้อเอ
เออ
ห้า เนื้อ เอ ห้า
เฮ้ยเหนื่อยห้าโอเคไปไป
เอ้ฮะเอา
เออ
ไปไปไปเลย
ไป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 
เออเออไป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 
ไปเลยไป
ไป
นี่นี่ผมต้อง
เดี๋ยวเรา
ไปไปไป
นั่งตรงไหนหรอนี่ผมต้องนั่งตรงไหน
หายกันดี เออนั่ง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 ตรงตรงไหนก็ได้อะตามสบายเลยทำตัวตาม
นั่งในครัวเลย
เนี่ยคุณผมบอกเลยให้คุณฟัง
สบายเลย
ตัวตามสบายเลย
ผมก่อนเนี่ยแล้วหมาผมตายฟรีเนี่ยผมจะทำยังไงกับหมาผมเนี่ย
ไม่ไม่รู้สิเราเราชุบชีวิตไม่ได้อะ
หมาเขาหมาเขาก็ตายหมาเขาก็ตาย
โอเคมามานั่งเลยนั่ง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 ทำอาหาร
เอ๊ะ ชานมนี่กินได้ไหมครับ
ชานมกินได้ไหม
กินได้กินได้กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้ย อืมอืมอืม
ทำไมทำไมทำไมรู้สึกชานมรสชาติแปลกๆอ่ะ
อืมนึง อ่า
ทำไมกินทั้งแก้วเลย
อุ้ย
<laughs> กินทั้งแก้ว
ทำไม ทำไมชานมมันรสชาติแปลกๆอย่างอ่ะ
อืมไม่นะก็ปกติอุ้ยเฟรนช์ฟรายอุ้ยชิป
กะเพราเอ ห้ากะเพรา เอ ห้า
อุ้ยกะเพราเนื้อ
เพราะ
เอ ห้า อุ้ยกินเลย
แล้วก็ข้าวข้าวผัดกุ้งกุ้งล็อบสเตอร์
ข้าวผัดกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยอุ้ยอุ้ยพวกคุณรวยจังเลยเนี่ย
โอ้กุ้งล็อบเตอร์ แซ่บ
เอออยู่แล้วพวกเราพวกเรารวยพวกเราเป็นถึงขั้นแบบว่า top โลกอะนะเรารู้จักว่าอีลอนมัสก์อะอีลอนมัสก์อะนั่นแหละอีลอนมัสก์ลูก
ท็อปโลก อีลอนมัสก์
อีลอนอีลอนมัสก์
ศิษย์เราเอง ลูกลูก
โอ้โ
เลยเหรอ
ศิษย์เราเองอือฮึ
ห อุ้ยมีราเมงด้วยโอ้โหพี่กุลคุมแล้วพี่ไม่เป็นไรทาโร่ก็แค่หมาข้างทาง
เอา
อ้าว
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมากเฮ้ยอุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยนี่พวกคุณมาเล่นน้ำกันไหม
นึกว่าซื้อมา
อ๋อได้เออพวกพวกเราเล่นไม่ได้อะพวกเราเป็นเอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหัว
เอ่อ
โอ้โห
เราเป็นทีวีเรากระโดดลงน้ำเรา
ไม่ได้
แล้วคุณแล้วคุณมีสระน้ำในบ้านได้ไง
ช็อต
อ๋ออันนี้ซื้อบ้านมา
เอาให้หมาเล่น
<laughs> ซื้อบ้านมาด้วย
อ๋อเขาซื้อบ้านเด้งเด้งโอ้ยโอ้โหคุณมาว่ายน้ำด้วยกันเร็วนี่นี่ว่ายน้ำว่ายน้ำปุ๊บเฮ้ยผมว่านะพวกคุณควรเปลี่ยนตรงนี้เป็นฐานลับหรืออะไรก็ได้เพราะว่าคุณไม่ได้น่าจะเล่นได้น้ำอุ้ยผมหาอะไรกินต่อในบ้านคุณต่อดีกว่าโอ้
อืมก็น่าสนใจดีนะ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
บ้านคุณไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะนั้นอุ้ยเป็นไฟที่อร่อยอะใครเป็นคนทำอ่ะ
มีไข่
อ๋อ
ใบละร้อยดอล
นี่ไอหัวเอ่อหัวสปิเกอร์แมนนี่เองนี่สปิเกอร์แมนเป็นคนทำอือฮึ
โอ้ เออสปิเกอร์แมนเป็นคนทำเหรอ
ไปแล้ว
เขาเชฟระดับโลกอะนะ
โอ้ยอุ้ยข้าวไข่ดาวอันนี้ไข่อะไรเนี่ยไข่แบบนกกระจอกเทศหรือเปล่า
ไข่ไข่ราคาร้อยดอล
อือฮึ
โหราคาร้อยดอล
อือฮึ ไข่ร้อยปี
อุ้ยไข่ร้อยปีเน่าแล้ว
ร้อยปี
ใช่
โอ้โหแล้วผมขอไปกินที่บ้านนะครับ
ได้เลย
อืมอืมหยิบเก็บไปได้เลย
ไปพี่กุลกลับบ้านกัน
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเอาเยอะมากที่สุด
นี่คุณทีหลังนะฟังฟังพวกผมก่อนสิ
เอออืม
คุณเล่นแบบนี้อ่ะโอ้โห
พวกเราขอโทษด้วย
ไปไปไป
บ้าดีนะบ้านผมไม่ไหม้เนี่ย
อ่ะแล้วแล้วคนนั้นเขาไปไหนแล้วอ่ะเขาไปแล้วเหรอ
เออ
อ๋อนั่นไงเขาอยู่หน้าบ้านโอเคครับผมผมไปแล้วครับเจอกัน
เจอกันครับเจอกัน
อืมอืมอืมเจอกันเจอกัน
บายบายอุ้ยไอพวกคนแบบนี้นี่คุณขอบคุณมากนะที่ช่วยเจรจาให้ผมไม่งั้นผมคุยกับพวกนั้นไม่ได้แน่ๆเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นก็เป็นเรื่องที่เห็นอยู่นะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
เออ
นะครับไว้เจอกันครับ
พี่กุลแล้วอุ้ยอุ้ยมีให้ตังค์ด้วยมีให้ตังค์ด้วยโอเคขอบคุณครับไปกลับบ้านเรากันดีกว่า
โอ้จะไม่เท่าไหร่ แบ่งบ้างดิแบ่งกันบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหห้า stack ไปพี่กลับบ้านดีกว่าเรารวยแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้กลับบ้านไปแบ่งให้
แบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง ไปไป
เอ้ยไม่นะทาโร่ไม่เป็นไรตายไปก็ดีแล้วขี้เกียจไอ้พังบ้านด้วยไอ้หมาพังบ้าน
อ้าว อ้าวถ้างั้น
ไอ้